เอาละอันนี้เป็นยกแรกแหกมานไหวอ่อยอคู่เป็นละกันธรรมดาคุณแม่ในรูปแบบหมอลำก่อนประยุกต์อาจสิบ่ท่านรกท่านใจคือรถแห่คือหมอลำสิ่งปานไหนเนาะแม่เนาะไม่ก็อาจจะไหนว่าที่พี่น้องยกแรกแหกมานไหวอ่อยอคู่เป็นละกันธรรมดาแล้วต่อรองกันลงมาแล้วจากมาเว้าปรับความเข้าใจกับพ่อกับแม่ญาติพี่น้องผู้เพิ่นมานั่งฟังร้องฟังลำมื้อนี้เขาอกเข้าใจกันดีว่ามื้อนี้เป็นบุญอย่างนั้นอย่างจังได้มีลูกมีเต่าทดสอบมาเสพสองฉลองงานเอาละมื้อนี้สัตตาแต่ได้ทำทานเจกใจงั้นส่วนตัวทุกไปแต่ก็เสียสละอุปสงค์ต่างส่วนบุญทุกคนโนในกระบังสู้ผลบันบอนสุขติพุ่นนาได้ไปมันแม่นในสบานบ่สบายหายอ่อนหายอ่อนเมื่อในก้นมาตอนผมกระดานั้นอีกโบลาบาเด็กนุ่มหน่อยไว้รุ่นแก่ชราทุกคนโนในกระมงมาดนาหวังว่ามาสดาบพอละจำนวนสินศาสลาตะละไปเร็วตอนกลางเว้นก็ได้ฟังดวงแก้วข้าพระองค์เทศปูดคือเพิ่นเทศจุดแก่แสดงเรื่องบาปบุญวันเช้าพุทธทุกดูได้ฟังภาคปฏิบัติเช่นละปัญหาโลกตั้มเปรียบไปเฉลยอ่างนาตั้งไม้พอจิตใจเฮาสว่างมีศีลท่านภาวนากาได้โยเกินอาไปทั้งเก่าปองนิพพานสาธุชนทุกท่านหมดประโยชน์ตามบุญโทษหรือคุณแนวใดศาสนาสอนไว้ สอนใหม่ละสมัยเดียวนี้ก็มีตั้งเลือนโลกยกหลักทำเกินอ่างคงรู้สู่อัลว่าละนี่แม่นบันนาที่มอรำก่อนผู้ละที่มาบริการอย่างเกินยืนตูโตโตโตกันสมารัมกันงานเสียบตามหลักสัญญาว่าจาสองขังหกพันหนึ่งคือเป็นละผู้นั้นละฝีปากเจนจาดคนละสมบัติการรับกบาจินเล่นแล้วว่าเพิ่นกันลำเราสมองเปียวเปียวอยู่เลี้ยงนักปาดปูโลกพวกไก่สีนับคะแนนในผืนโลกแลนแควนเบิดตะวีเบิ้งมารวดสุดเด้อบ่สุดเด้อแม่สุดแต่ผลบุญกรรมสิเนบน้ำเบาไว้ผู้ลังคนไก่พระเขาคือไฟบางคนพระประทานไปพระผลสินตันบารมีเพิ่นสักกะทั้งไว้อะไรก็ทั้งไว้หันหลัง อันสองสาวเนี่ยคือนางยองยอคือเป็นตะลุกปีกออกจากกันไว้แท้บ่มีศาสตร์มานั่มตีใหญ่ มันหนาวเนาะเตรียมโตทะลุก เอาละฮะนี่กะฟังเด้อเจ้าเท่าแก่คนสาละไม่กลัวว่าบ่ได้มาทำงานสัตว์เจ้าภาพทุกทุกคนนั่นละแม่นต้องทราบกับโยนดินดีเมื่อได้ขึ้นละไปที่เสิงกะละกะกูก็ฟังเด้อโมขังนอขอขามเมื่อนี้เด้อสิเขาสันนะพระรำชิงจำอวดเมื่อนี้เด้อละสิลำปากวดลำปากวดก็เรือฟินหมอดีละผู้ใดเอียสิมีน้ำหนักได้สั่ง ละ มันดังบ่กองสองเว้น ล่องตีเบิ่งก็ได้ เอาละฮะนี่บริษัทตาทันสัตตาทันได้ทำทานแจกใจนั่นส่วนตัวได้ละแม่นทุกไปแต่ก็เสียสละให้บ่ทรงต่างส่วนบุญทุกคนนอในกระบังสู้พลบังสู้พลบันวันสุขติพุน ลาได้ไปบ้านแม่นสวรรค์บ่สบายหายอ่อนหายอ่อนบ่ได้คนมาตอนวงกันนั้นเองบ่เด้อแม่ละบ่เด็กนุ่มหน่อยก็ไม่รุ่นแก่ชราถูกคนโนเด็กกะบุงมาดนาบุงมาดนาหวังว่ามาสดาบพอเด้อแม่ละจำนวนสินสัมสลาตาลาไปเร็วตอนกลางเว้นก็ได้ฟังดวงแก้วฟังดวงแก้วพระองค์เทศโปรดคือเด้อแม่เพื่อเต็ดจุดแก่แสดงเรื่องกาปุลวันเช้าโปรดเตอละแม่นทุกลุมาทุกทุกลุในฟังปากปฏิบัติเช่นเด้อแม่ปัญหาโลกทำโลกโลกทำเปรียบไปเฉลยอย่างเนื้อทางมาให้ประจิตใจเฮาสว่างมีศีลทานภาวนาก็ได้ยกขึ้นอาไปทั้งต่อพระนิพพานสาธุชนเด้อละเล่นทุกท่านทุกทุกท่านละฟังปากปฏิบัติเช่นเด้อแม่ปัญหาโลกทำเปรียบไปเฉลยอ่างนะ เอ้ยอ่ะวันนี้เฮามาเข้านำกันกัดกูฟังเด้อพอละก็ฟังเด้อเจ้าเท่าแก่คนสาลไม่กลัวบ่ได้มาลังละสัตว์เต้าภาพทุกทุกคนนั่นละแม่นต้องสาปะยุนเด่นดีเมื่อได้ขึ้นเวทีเซ็งกันละกัดกูก็ฟังเด้อหมู่ข้างนอกขอความเมื่อนี้เด้อสิเก่าสันนะปะดำจึงจำอวดเมื่อนี้เด้อละสิลำปากวดลำปากวดก็เด้อเป็นหมอดีละผู้ใดละสิมีน้ำหนักในสั่งเปรียบพอใหญ่เปรียบปารุจาราบเรือไปในหังเร็วเรือโพเร็วเรือเมเร็วแต่ความคนฟ้าเสียตาสินไหนเต็มก้อนเนื้อเมียผู้ใดสีเจมให้สีเจมละกัดเบิงดีกี้กะระก่อนเด่นเด็กมารำหัวจางไฟรำดีกะว่ามีผู้จ้างมีผู้จ้างงานต่อจริงตังไฟบอดีไกเอาไปฟังสัตว์ทายาพอบ่ได้คนไปนอเสลำกาดลำจังไอ้พวกตาว่าฟังเดิกมาจากหน่อยพวกหมอนำกสิกากันปล่อยกันปล่อยก็บ่ซ้อนมาเราไปอีกเวลาชั่วโมงกว่าอัวสิเห็นดีเด้อละแม่นเห็นสวยเห็นสวยกะลอเลยค่อยดูพวกหมอลำก็เลยละมันมีคู่แข่งกันละวันนี้วันนี้ไปบ่ได้คงโหเด็กมาฟังก่อนเด้อกะมาจังยอก่อนเขาใส่กันนี้กันลำเขาใส่กัน สำนีทนได้เนาะแม่เนาะแต่สมัยคุณแม่สุวรรณปากคมเพิ่นล่ำเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ด ห่านใหญ่ปานนี้ซ้ำล่ำกวนสมัยตะกี้ตะกอนมีแต่ตะแคน อะ ว่างานเจ้าบ่ท่านได้เกี่ยวคอยดอกเนาะไปก็สิบ่ท่านเกี่ยวเจ้าคือกันล่ะก็ต้องให้ไปใส่เกี่ยวไปยิ่งสักก่อน เฮาเป็นผู้ยิ่งเฮาอย่าสะเป่าไปเกี่ยวเขา
มันตะเวนโพกันเลยว่าท่านในกาเกี่ยวมาได้เด้อก็นี่มันก็สิพันเอาคือยังงูเกี่ยวไก่
กันห้ามันหนาวหนาวก็จังเกี่ยวเอาเด้อเถ่าเด้อ สำเนียตอนนี้พี่น้องทั้งอันเมืองย่างกะไร วันที่2วันที่เจ้าสิไปโน่นปีบอ่ะโอ้ วันที่27 กุมภาก็โนนกระเบื้อง จำซื้อเฟซได้อยู่ได้คนติดดินหรือยังก็แม่ แต่ว่าจำหนาได้คิดซื้อบ่ออกเด้อ ละแม่นว่าเด้อนายเอามาคือหมอลำอุบลแท้ เอาละฮะนี่ละว่าซ้ำบัดนี้ซ้ำบัดนี้มาเดินดง รานป่าสมบัตินี้ประเดินดงรานป่ามารับดาแทนกับบาราเป็นยามนำหมอกโยอยู่ยังทางไปในไผ่เขียวโกเกินสูงคอยพวกเราดมดาปาเดินเดียวระดงมงมาแบ่งมองไม่มกนาเอินไปโกกะเป็นปาวาแม่ละปาวากะเทิงว่าเพียงซาบสาลาปินเดละเป็นก้อนลำแม่ละก้อนเล่าเพ่งลงไว้นะไม่ดอกอะไรหอมนิ่มหอมนวลดอกอะไรหอมนิ่มหอมนวลกินมันมาเดละแม่นเชยชวนละเชยเชยชวนละกว่าละใจของฉันเพื่อสาเท่าว่าละเขียวงามมาลำตามองดูปุนนาสอดสอยสอดตะแบงตะปุงมาแล้วสอดสอยสอยโศกนานาเนอันนาบ่เบิดบทที่บารีไปบทไม่เบิดบทนี้บารีไปบทแม่มาได้อาโปกก็ละเปละบ้านควันเดินคาละนั่นเลียวสิตาใจเขาภาพใจเขากระเดินหัวชมเราภาพใจเขาเดินดอกกระชมเรากะไม่เราแนมละกะลบเดียละพินหันจากพี่นั่นสั่งลุงตาจากพี่นั่นสั่งลุงตาละศิลหคุณใหญ่หลวงไปเขากวงหอบมาละเรือเป็นในดาวในดาวกลมซื้อให้ห่วงหอมในสวงละแม่นโอดาวโอดากะริงเจ้าบ่ลืมเดี๋ยวเบิ้งนั่นละกะป่าเมิดเกมป่าเมิดเกมมาปีไม่แถมถึงป่าเมิดเกมมาปีไม่แถมเธอไม่เฮิมไหลอาดลงน้ำพื้นไม่เกินมาละเมื่อที่แต่ละใจมากกะท่านั้นละปะกาแดกเดากาแดกดาละเข้าหอกผู้เดี๋ยวเบิ้งนั่นละกะนกอีจูนกอีจูจิงจอกไผ่ตอมซ้อมโดนเดิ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 นเบิ้งเสียงนั่นละกะกะนี้นั่นละแม่นออกออกเด้อแม่ละกะนาสักลวนในดงคำเตือนละเดือนใส่ปิดแม่นล่วงเอาเราใจบ่ไปเดี๋ยวเบิ่งไม่มีลมยองลมตีเลียวเบิ่งไม่มีลมยองลมตีมีลมมีลมพัดลมมีลมอัดละโดยดงคอยมีเด้อแม่กะลมม้อยลมตองลมต่อบาดำเพิ่นเดินเดียวลมต่อบาดำเพิ่นเดินเดียวไปคนเดียวไม่จอยค่อยสู้บอกเอ เอาไปจะได้ละละ เป่าไปเป่ามาคือถอยหลังจากเดี๋ยวนึงมาทางนาเจ้าบาดเนี่ย เดี๋ยวได้แม่ทาจะเข้าเด้อแม่ยาเด้อ ไอ้ซ้อมเอวหมอแค้นสะก่อนมันสิดีคือเอวสวัสดคือสายาบ่ปานาแม่ เอาอันนี้ให้ผู้เฒ่าได้ฟังล่ำสะก่อนแต่ว่าเหลียวเบิ่งแล้วบ่มีผู้เฒ่าดอกมีแต่ผู้สาว เอาละฮะนี่ละบาจักแล้วจันละบาจักแล้วจ้าบาเจ้านำทางเคนจักแล้วจ้าบาเจ้านำทางเคนสู้แสดงในละเป็นเลยหมอเลยหมอบ่ไปเลยจอบ่สักแกละเก่าสาวเก่าอาทีเป่าเรื่องแล้วให้มีที่ตัวมันที่ทอมารอลมคมเกินตัดในลำแต่ละแม่ละยัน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 ได้ถกยังมาเนี่ย มาไก่กันกับบ่ได้ไฟจะไหนมาแห้งแถวหอนเอาหอนเอา บัดใดลำแต่ละแม่นเยิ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 นได้ถกยางอานับมาเดละแม่นโลกกลางแม่นโลกกลางก็ไปวางลงผู้บาโรนาเมสอนลาสละสอนหัวนับมาเดละแม่นโลกกลมโลกบาโรลาเมสอน อันปานไหนอันละเวเวงไหนเด้อแซกเตาสีซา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 สยปาไก่ใบหอดกะโดดลงนั่นละแม่นแม่อีแม่เรามาเบิ่งเอวหมอแค้นแล้วละวะ มันเอวดีคือเอวสวัสดีหลีติลูกปะนะอีแม่เรามาเบิ่งเอวหมอแค้น
เอิ่นผู้บนอยากเบิ่งแอวมาแค้นมาเบิ่งเนี่ยมันอยู่ใส่น้อพี่น้อง ย่ามแอวมาแค้นตัวข่อยกำลังสิโยกเป้ามาเด้อบัดนี้เด้อ
ขอบพระคุณคุณแม่นะจ๊ะแม่บอกว่าชอบมากเลยพอแล้วเอาเด้าล่าเด้า อาจารย์นักดนตรีก็เคาะไปเรื่อยๆก่อนนะเดี๋ยวคุณแม่ไปแลกไป20ก่อนนะจ๊ะ ขอบพระคุณคุณแม่นะจ๊ะสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดปีตลอดไปเด้อสุโขสุขคนเนาะพี่น้องเจ้าอีกแล้ว ค่าจ้างเด้า100เอาไปละ เอาละฮะนี่หมอแค่นั้นละหมอแค่นั้นละเป่าสันสันละกะเป่าสันสันละเป่าสัสปะเรนเตเลเตอาเฮานั่นละกะเลเรงเตเล็กนะปะรับนะมาจังโจโลกเถิดหมอเดละเมนเอาไว้ เอาไว้ขยับขาต่างหาโลกเถิดตามาแก้วจ่าลำไทยรบเถิดตามาแก้วจ่าลำไทยกะเรือลมสมัยกะโบดในลำปีลำไม่ได้มีกิริยาให้ตามตันละปะโรปังให้ตามตันละปะโรปังจะบ่มีใจเพิ่นกว่าเดินลงเตยเพิ่นเลยเลยเก่าเลยเลยกับอะไรเงากินละเลยเลยกับอะไรเงากินละคันแม่นมีเนาะละแม่นเหมือนเสียนเหมือนเสกระไม่เหมือนอำหมอแค่นั้นละหมอแค่นั้นละได้เงินเลวได้เงินเลวละก็เดาอีกซ้ำเดาอีกซ้ำมาทำท่าตะวันขอบพระคุณคุณแม่นะจ๊ะอันนี้เบิ้งให้เป็นศิลป์เด้อแม่เด้อสองคือกำเต้า เต้านี่บ่แม่นเต้าอื่นเต้าไก่อันนี้เว้นว่าเต้าแค่ สองมือกำเต้าเอวเด้าปากดูดนี่มันคืออะไรเด้นี่ เจ้าอย่าคิดเลิกเด้อเท่าเด้อ
เขาตำล่าอยู่กันมาสั่นเขาตำล่าอยู่
ไอ้อยู่แม่นบ่สองมือกำเต้าเอวเด้าปากดูดเอิ้นว่าหมอแค้นแมว เอาละฮะดีหมอแค่นั้นแล้วเราเอสับทำตาตาวาลมีนันเดิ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 นตาเดินละไม่กาเบามาละสมเสียงตาเอียวมีโมเสกราน้ำขันนำละบักยำเร็วก็กะมังไม่เบิ่งไพ่มีมูไม่หมดเมียดไม่มอมีโมไม่หมดเมียดไม่มอฟังเสียงอากระเรเมนเสียงพอเสียงอายุให้แก่ไม่ฟังเสียงนางเนื้อละเมนนี่ไอหาว่าเอ้ยรังมาวอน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 ชาลีวอนละยุทั้งงามอายนางให้ใส่ขี้ดินนันโดปนาโรมันนาตาเดินในเอ่ยไล่ไปหาเลยไปหน้าพาสละเก่ารันเลยไปหน้าพาสละเก่ารันเสียงจักรจันห้องแม่งห่วงสมเสียงกะสีหน้านวลแค่ละส่วน ไว้โกทอนานนา สวดสวดให้หมอแค้นลูกจะบาดในแม่เทิงหมอของหมอกองกราบขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะจ๊ะ เอาปาด เดี๋ยว1 2 3 4 5 6เอาเดี๋ยวขออนุญาตให้ท่านหลังน้ำสกอนเดอร์แม่เด้อทาตบมือเด้อนี่ได้แบ่งกันเนี่ยมันถือผู้ละ50เด้อนี่ลอยหนึ่งเด้อ อ่ะอันนี้จบยกแรกแขกมันลักสูตรหมอลำก่อนเนาะแม่เนาะเอาจังสี่สะก่อนละย่านพี่อย่าน้องมิดมีบัดนี้สิผ้ายาวสะก่อนเนาะ อันไล่ซื้อเจ้าภาพนั้นอยู่ในโทรศัพท์ตีเท่าโอ้ ใส่ล่ะ โอ้มีแต่ตะคุณพอกันนี่ผู้เพิ่นเป็น ผู้เพิ่นเฮ็ดบุญหาเนาะคุณพ่อกันเสถียรประดิษฐ์นะคะสำหรับไล่ซื้อกันเจ้าภาพอยู่ในโทรศัพท์ของเจ้าบ่เป็นอย่างดอก6 ทุ่มเดี๋ยวจังสิมีการลองดองวิญญาณเนาะแม่เนาะอะเขาอกเข้าใจกันนี่แล้วเอิ้นว่าเป็นบุญแจกเขาหรือว่าเป็นบุญฉลองอัฐิเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลส่วนนี้ไปหาดวงจิตตวิญญาณของคุณพ่อกันเสถียรประดิษฐ์ของเฮาจังได้มีลูกมีเต่าทั้งสองมาร่วมเสพสองฉลองงานบัดนี้รวบรัดทัดตอนเนาะแม่เนาะ6 ทุ่มจังว่ากันไม่ในรอบนี้ลงศูนย์จากบาทสกอนค่ะอาจารย์นักดนตรี